การประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2565 นายอภินันท์ อัครราช ชื่อเล่น สไปร์ เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2548 อายุ 17 ปี บิดาชื่อ นายทรงยุทธเกตนวล มารดาชื่อ นางสุพรรษาอัครราช มีพี่น้องชายฝาแฝดต่างบิดา2คน อายุ 9 ขวบ ส่วนข้าพเจ้าอยู่ในความดูแลของยาย ชื่อ นางคำม้วนอัครราช นายอภินันท์อัครราช สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น เกรดเฉลี่ย 3.98 ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียน ศิลปภาษา เทคโนโลยี โรงเรียนน้ำสวยวิทยา ผลการเรียน 2 ภาคเรียน เกรดเฉลี่ย 3.90 ผลงานด้านศิลปะการแสดงและพิธีกร นายอภินันท์อัครราช มีความสามารถพิเศษด้านศิลปะ คือ งานปั้นประติมากรรมนูนสูง วาดภาพสีเอกณรงค์ ภาพแรงเงา วาดภาพลายเส้น และยังมีความสามารถการร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำ การแสดงพื้นบ้านต่างๆ นายอภินันท์อัครราช ได้รับรางวัล รองชนะเลิศ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับจังหวัด ปี 2563 และร่วมขับเคลื่อนโครงการอารยเกษตร โคก หนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโรงเรียนน้ำสวยวิทยา เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน นำเสนอผลงาน โครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธี ผลงานดีเด่นด้านจิตอาสา นายอภินันท์อัครราช มีความเป็นผู้นำ ทำหน้าที่รองประธานสภานักเรียน ฝ่ายบริหารงบประมาณ ปีการศึกษา 2564 และ 2565 และยังเป็นคณะกรรมการฝ่ายกิจกรรมของสภานักเรียน โรงเรียนน้ำสวยวิทยา นายอภินันท์อัครราช ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน ภาค 2 รุ่นที่ 2/2565 ณ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 2 ค่ายศิวรา จังหวัดสกลนคร เป็นเวลา 15 วัน โดยที่มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ โดยที่กิจกรรมดังกล่าวได้บ่มเพาะให้เทิดทูน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาเพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของเยาวชนไทยที่มีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผลงานดีเด่นด้านคุณธรรม ได้เข้าร่วมกิจกรรม โรงเรียนดีวิถีพุทธ คุณธรรมของสพท โรงเรียนสุจริต ปลูกฝังค่านิยม 5 ประการ และผ่านการคัดเลือกให้ดำเนินโครงการคุณธรรม ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ประเด็นส่งเสริมการเรียนและการสอบธรรมศึกษา ตามหลักการศึกษาของสมเด็จพระสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ปี 2564 พระมหาสมณานุสรณ์รัฐบาลไทย และองค์การยูเนสโก ครบพระเกียรติคุณครบ 100 ปี แห่งการสิ้นพระชนม์ สมเด็จพระสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ปี 2564 ส่งผลให้โรงเรียนน้ำสวยวิทยา ได้รับรางวัลวิถีพุทธชั้นนำ ร่วมกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2564 นายอภินันท์ อัคราช ได้รับเกียรติบัตรผ่านการอบรมปฏิบัติธรรม ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีเป็นองค์ประธาน ตามโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะ มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ นายอภินันท์ อัคราชดำเนินชีวิตตามหลักศาสนา โดยยึดถือปฏิบัติศีลห้า ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ซึ่งความคาดหวังในอนาคต มุ่งหวังเป็นข้าราชการครู สอนในรายวิชาศิลปะ หรือไม่ก็รายวิชาภาษาไทยและสังคมศึกษาตามความถนัด ความหวังสูงสุดในชีวิต คือต้องการมีอาชีพสุจริตและมั่นคง เพื่อที่จะเป็นหลักให้ครอบครัว แต่ถ้ามีเหตุอื่นอันใดที่ทำให้ไม่สามารถศึกษาต่อในระบบได้ ก็อยากจะเข้าสู่เพศบรรพชิต เพื่อศึกษาเล่าเรียน และตอบแทนพระคุณยาย และผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูมา เพราะคิดอยู่เสมอว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี และความกตัญญูจะนำสิ่งที่ดีๆ มาสู่ตนเองและครอบครัวต่อไป